สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มน้อยพาเพลิน พาท่านมาเพลิดเพลิน ชมบรรยากาศ ฝนตก ช่วงเย็นๆนะครับ ที่บ้านทุ่งคา ดูบรรยากาศครับท่าน ฝนตกแรงพอสมควร ลม พัด กระโชก เล็กน้อย เดี๋ยวหลายท่าน ว่าหนุ่ม น้อยคนนี้บ้าไปแล้วสงสัย ขึ้นมาตายบนหลังคา หนุ่มน้อยอยู่ ชั้นบนนะครับ ขึ้นมามองดู วิวทิวทัศน์ ชั้นสองของบ้านครับ มองลงไปด้านล่าง จะเห็นบ่อ ปลาคาร์ฟ มุมข้างบ้านนะครับ ด้านหน้าก็เป็นถนน ฝนเริ่มตก แล้ว ตกแรง ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นที่ดีอกดีใจของหลายๆท่าน เป็นการรอคอย ของ ชาวสวน หลายคนหลายพื้นที่ทีเดียว หลังจาก ได้ฝน ตกครั้งนี้แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นการสิ้นสุด ฤดูแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง นะครับหลังจากนี้น้ำคง อุดมสมบูรณ์ พืช พันธุ์ธัญญาหาร จะเขียว สดใสมีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่ง ดูครับดู จะตกกี่ชั่วโมงกันแน่ รอดูน้ำ หลากน้ำไหล หลังจากฝนแล้ง อีกสักช่วงหนึ่ง ถ้าไม่มืดเสียก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม